เดือดสนั่นโซเชียล คนดังพูดถึง กรณีบาสถูกเจ้าถิ่นล้อมบ้าน วันนี้ทางช่องของเราจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นกับกรณีของบาสที่ถูกเจ้าถิ่นล้อมบ้าน ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมครับ
พอสู้ได้นะครับพอสู้ได้นะครับ ถ้าหมอปลา มีลงหลักประกงหลักประกันอะไรไม่พอก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ ผู้ช่วยสสเนี่ยประกันตัวได้อยู่นะครับดูว่าวงเงินประกันเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่า ถ้าพี่เป็นบาสอ่ะ อาจจะตายหกนะฮะอาจจะตายหกนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าสู้แล้วเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายมันเอาคืนอยู่แล้วนะครับพวกเนี้ยนะครับมันเอาคืนอยู่แล้ว เดี๋ยวมันออกมาจากคุกมันก็ออกมาเอาคืนนะครับพวกเนี้ย นะครับตีงูต้องตีให้ตายถ้าคิดจะสู้แล้วต้องห้ามถอย นะ นะครับ สมมติสมัยก่อนว่า พี่ไปอะไรนะ โหตอนนั้นไปมีเรื่องกันที่ไหนอ่ะจำไม่ได้อะ อาร์ ซี เอ เมื่อก่อนนี้ อาร์ ซี เอ ก่อน อาร์ ซี เอ มันมีอีกที่นึงตรงสุขุมวิทอ่ะ นะครับ แม่งแค่มองหน้าแฟนมันแม่งโอ้โหแม่งยกพวกมาเลยนะครับ ยกพวกมาเลยนะฮะ ตอนนั้นพี่อยู่เตรียมวิศวะ ไปกันสองคนแม่งมาเป็นลำรถไอชิบหาย หนีไม่หนีเกือบไม่ทันไม่หนีกูก็ตายนะครับไม่หนีกูก็ตาย นะครับ ตอนสมัย อาร์ ซี เอ เนี่ยโอ้โห ฟันหวุดหวิดเลยนะฮะเพื่อนพี่ ถูกถูกคาที่เลย วันนั้นแบบมีดเกือบเกือบผ่านหลังมาดังวาบเลยวาบเลยนะครับ ดีนะวิ่งวิ่งขึ้นแท็กซี่ทันไอ้ห่ามาเป็นฝูงอ่ะเป็นสิบ นะครับ วันนั้นพี่ไม่ได้เอาอาวุธไปด้วยนะฮะไม่ได้เอาอาวุธไปด้วย ไม่ได้เอาอาวุธไปแม่งสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสู้ไม่ได้ ถ้าขืนสู้ตายต้องต้องหนีนะครับต้องหนี
ก็คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกทำไมต้องไปหน้าบ้านถึงไม่มีอาวุธ ก็จะไปเคลียร์ไอ้ต้นต้นเรื่องอ่ะมึงอะพาเพื่อนไปตาย ตัวมึงก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลย มึงอะพาเพื่อนไปตาย เป็นตาบาปติดตัวมึงไปตลอดชีวิต สงสารดูดูแล้วก็เศร้าสงสาร ไอ้เหี้ยหกคนไปจะไปเอาเรื่องเขาแต่บอกจะไปเคลียร์ไปเคลียร์มึงพูดไม่ครบมึงพูดไม่ถูก ภาษานักเลงภาษาวัยรุ่นภาษาจิโกเขาดูก็รู้แล้วชาวบ้านธรรมดาดูก็รู้ว่าจะไปเอาเรื่องเขาลองนั่นออกมาไม่มีอาวุธดิมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อกเขาอกเราไปอาละวาดเขาถึงหน้าบ้าน ถามทำไมต้องไปว่าต้องไปเคลียร์ต้องไปเคลียร์ไปเคลียร์ แต่ลองเป็นผมลองเป็นเราเราท่านนั้นลองอยู่บ้านเนี่ย คนมาโวยวายหน้าบ้านหกคนเจ็ดคนแปดคนเงี้ย แล้วมีการท้าทายกันอย่างเงี้ยโยนของมาคนข้างในมันก็กลัวดิมันมีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วย เรื่องนี้ผิดทั้งคู่อยู่แล้ว แต่โทษจะหนักเบาสุดแท้แต่ดุลพินิจของศาล จากผมเคยเรียนกฎหมายมาเนี่ย คือถ้าไอ้พวกหกคนเข้ามาในรั้วบ้านเขาก่อนนะแล้วถ้าต่อยตีกันในบ้านก่อนนะ แล้วก็ลากไปแทงกันตายข้างนอกเนี่ย ไอ้เจ้าบาสมือแทงเนี่ย อาจจะหลุดซะด้วยซ้ำ แต่นี่มายั่วยวนมาโยนมาก่อกวนเขาอยู่หน้าบ้าน และไอ้นี่ วิ่งเอามีดออกไปแทงเขาข้างนอก ก็เหมือนแบบสมัครใจร่วมทะเลาะวิวาท อาจจะเป็นทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้คนถึงแก่ความตายหรือเปล่าโทษก็จะไม่หนัก บันดาลโทสะ ป้องกันตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับกฎหมายปัจจุบันเป็นยังไงบ้างผมจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว ก็คร่าวๆคือความเห็นผมว่าผิดทั้งสองฝั่งแต่โทษหนักเบาอีกเรื่องหนึ่งเป็นดุลพินิจของศาล ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย น้ำพึ่งหยดเดียวนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆไม่สมควรกลายเป็นเรื่องใหญ่อาเวนเจอร์ดูนะ
หลังจากที่ผมได้ดูข่าวนะที่วัยรุ่นหกคนไปรุมคนคนเดียวและโดนแทงยับตายสองนะ แล้วมีสัมภาษณ์ไอ้พวกหานั้นก็มาพูดว่าต้องการไปเคลียร์จริงๆไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรหรอก <sighs> พวกมึงก็แถไปเรื่อยนะ กูก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน คำว่ายกพวกไปอ่ะ ไม่มีหรอกครับคำว่าไปเคลียร์ มึงยกพวกไปอ่ะมึงหวังกระทืบอยู่แล้ว มึงอย่ามาแถไปเรื่อยเลยเฮียไปเคลียร์ ต่อให้เฮียไอ้ฝั่งอาลิกมึงออกมา ออกมาแบบไม่มีมีดหรืออะไรเนี่ยมึงก็ไม่มีทางเคลียร์หรอกเฮีย มึงก็ต้องชากกระชากเข้ามากระทืบ ตามหลักถ้ามึงจะเคลียร์จริงๆอ่ะไอ้เฮีย มึงไปดิไปตัวตัวไปดิไปคุยกับเขาไอ้เหี้ยหรือสองคนก็ได้สัส ไปคุยกับเขามึงเรียกผู้ใหญ่บ้านออกไป เอาพ่อมึงไปก็ได้เฮีย เฮ้ยไอ้นั่นแหละกูพอจะเชื่อหน่อยว่ามึงจะไปเคลียร์ แต่นี่มึงเอาพวกเอาเพื่อนไปเนี่ย มันไม่มีทางหรอกที่มึงจะไปเคลียร์กับเขา ความเป็นไปได้มันศูนย์ <laughs> มึงก็รู้เฮีย ว่าผลที่จะได้รับมามันเป็นยังไงแต่มึงแค่พลาด พลาดเพราะว่าพวกมึงสู้เขาไม่ได้ สู้ความบ้าของคนไม่ได้ ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครหรอกเว้ยที่เขากลัวกันแล้วเดี๋ยวนี้ มึงอย่าคิดว่าคนทุกคนก็จะกลัว ไม่มีหรอกเว้ย ต่อให้มึงมาเป็นร้อย ถ้าเขาไม่สู้เขาก็ตายแต่ถ้าเขาสู้เขาก็ยังมีหวัง ฝากไว้ให้คิดไอ้สัตว์ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคที่มึงจะยกพวกไปตีใครได้ ไม่มีใคร